พายนี่อร่อยมาก งั้นเชียว ข้าเพิ่งได้กินครีมนี่ ข้าว่าสัมผัสมันประหลาด เจ้าคิดว่าพวกเขาตีบัตเตอร์ครีมด้วยตนเอง หรือว่าใช้อะไรที่เป็นระบบมากยิ่งกว่านั้น พายนี่ perfect ครีมนี่ก็เหมือนกัน ฉันหมายถึงแบบว่าถ้านายจะโกนหนวดทีหลังมันอาจจะ work ก็ได้นะ <laughs> ใช่